สวัสดีค่ะหลานๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็พบกับป้านะคะในช่อง YouTube คุณป้านักลงทุนและ FANPAGE Facebook คุณป้านักลงทุนค่ะวันนี้ป้าจะพามาลงทุน คือเราจะหากำไรจากเหรียญ RAMP นะคะ RAMP นะคะป้าก็มีเหรียญ RAMP อยู่นิดหน่อยนะคะซื้อไว้นิดเดียวนะคะพอได้ฟังนะภาษาคนซื้อหวยเนาะก็ซื้อไว้นิดหน่อยนะคะก็จะพามาทำยังไงนะคะที่เหรียญที่เราซื้อไว้แล้วจะสามารถที่จะงอกเงยกำไรไปโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ แค่อยู่เฉยๆแล้วก็มันจะมีดอกเบี้ยมาให้เรานะคะเอาละค่ะเริ่มต้นนะก็เข้าไปที่หน้าจอหลักของแอป Binance นะคะตรงนี้เป็นหน้าจอหลักแล้วนะคะกดไปที่มอค่ะ เมื่อกดมอแล้วก็กดไปที่ Staking นะคะเราจะพามาทำ Staking เหรียญ RAMP นะคะ ในช่องค้นหานะคะกดคำว่า RAMP ค่ะแล้วก็กดไปที่ตัวเหรียญที่ขึ้นมานะคะตอนนี้เหรียญ RAMP ก็มีให้ลงได้แค่30 วันนะคะได้ดอกเบี้ย 9.26% ต่อปีนะคะป้าก็จะกด stake ตอนนี้นะคะแล้วก็กดสูงสุดก็คือป้ามีเหรียญ RAMP ทั้งหมด5เหรียญกว่าๆป้าก็ลงหมดเลยนะคะ ขั้นต่ำที่จะสามารถ staking หรือฝากกินดอกแบบประจำเนี่ยของเหรียญ RAMP นี่คือขั้นต่ำคือ1 RAMP นะคะสูงสุดก็คือ100,000นะคะ100,000 RAMP นะคะก็ตามนี้เลยอ่านรายละเอียดนะคะวันที่ stake คือวันนี้เวลานี้นะคะวันที่จะเริ่มมีผลคือวันพรุ่งนี้ 7 โมงเช้าถัดไปก็จะเริ่มการคิดดอกเบี้ยแล้วก็เริ่มจ่ายเข้ากระเป๋า Spot Wallet ให้เราทุกวันนะคะ ก็จ่ายให้เราทุกวันค่ะถ้าเราไม่ถอนกลางคันเราก็จะได้รับดอกเบี้ยครบทั้งหมดนะคะแต่ถ้าเราเกิดการถอนกลางคันนะคะเราจะไม่เสียทุนได้รับทุนเต็มนะคะตามที่เราลงไว้แต่ตัวดอกเบี้ยที่เขาจะจ่ายไปแล้วเนี่ยเขาจะดึงคืนหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมั่นใจว่าเราจะทำการลงโดยที่จะไม่มีการ ถอนออกมากลางคันนะคะแต่ถ้าจำเป็นก็ถอนได้ค่ะนะคะเอาละค่ะกดฉันได้อ่านและยอมรับกดยืนยันค่ะ นี่ค่ะยืนยันการล็อกแล้วนะคะแล้วก็วันที่ล็อกคือ 6/10/2021 วันที่ถอน ได้จริงๆมันจะเด้งเข้าอัตโนมัตินะคะถอนให้เราอัตโนมัติในวันที่7เดือน11ปี2021นะคะก็นี่คือเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเราต้องการจะ staking เหรียญอื่นๆเราก็ไปที่ staking แล้วก็ทำการ staking เหรียญอื่นๆที่เราต้องการได้อีกนะคะเอาละค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะเตือนนะคะเรื่องการลงทุนในแอป Binance นี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยยังไม่ยอมรับนะคะเพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงสูงนะคะเพราะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไม่ได้ให้การรับรองนะคะ เพราะนั้นเกิดอะไรขึ้นเราต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเองนะคะ อันนี้ป้าไม่ได้แนะนำให้ทำหรือว่าชักชวนนะคะ แต่ว่าสาธิตให้ดูว่าป้าทำยังไงยังไงเท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ